เห็นเป็นอาคารนะครับสี น้ำตาล นะครับมีใครมองเป็นสีอื่นๆไหมฮะ สีน้ำตาลนะครับ คืออาคาร TPT นะครับเอาไว้ transfer กระเป๋านะครับ อ่าฮะแล้วบริเวณ ใต้อาคารลงไปคืออุโมงค์นะครับถ้าเรามองไปทางด้านซ้ายจะมีแท่งยื่นๆออกไป2อันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับพี่ เป็นแท่งยื่นๆมองจากอาคารคอนคอร์ดดีลงไปเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับมีแท่งยื่นๆออกไปเนี่ยเป็นแท่งออกไป2แท่งแต่ขนานกันออกไปเนี่ยนะครับคือบริเวณอุโมงค์แนวอุโมงค์นะครับเห็นไหมฮะพอเห็นไหมครับ
ไม่เห็น
ที่มีเสาล่อฟ้าอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็มีแท่งๆอยู่นะครับ ครับผม
ความกว้างเท่านั้นเลย สองข้างเลยความกว้างของผมกว้างกว่านั้น
นะครับ พื้นที่ต่างๆเนี่ยอยู่บริเวณใต้ดินเดี๋ยวเราจะพาท่านไปถ้าเราก้มมองอีกสักนิดหนึ่งนะครับพี่จะเห็นลานกว้างๆทางนู้นนะครับ ในส่วนที่เราปรับปรุงคุณภาพดินแล้วเนี่ยพี่เห็นไหมครับ บริเวณนั้นคือแท็กซี่และลานจอด เห็นไหมพอมองเห็นไหมครับถ้ามองไม่เห็นถามเสื้อขาวๆใกล้ๆนี่อีกทีก็ได้นะครับ พอมองเห็นไหมครับ หลังจาก TPT นะครับก็เป็นแท็กซี่แท็กซี่ S แท็กซี่ hotel แล้วก็กอล์ฟนะครับแล้วก็ไปพื้นที่ก่อสร้างของเรานะครับ พี่มองไปเห็นเครนทางด้านซ้ายไหมครับเครนทางด้านซ้าย3ตัวเห็นไหมครับ นั่นแหละครับเครนกำลังทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบริเวณพื้นที่ของเรามี activity แล้ว อย่างที่รถคันที่หนึ่งผมแจ้งไปก็คือว่าเรามีการก่อสร้างในส่วนของ hydrant นะครับ หรือน้ำมันนั่นเองนะครับท่อส่งน้ำมันนะครับมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ในส่วนบริเวณที่เป็น surcharge ที่เป็นสีขาวๆถ้าเรามองแล้วคือมีหินคลุกอยู่นั่นน่ะคือบริเวณที่เราทำ GI แล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับที่พยายามมองออกไปจากอุโมงค์หรือ TPT เนี่ยคือตรงกลาง นะครับ มองไปทางทิศตะวันออกก็จะเห็นเครนอยู่มองไปทางทิศตะวันตกก็จะเห็นเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่นะครับ อันนั้นคือบริเวณที่ งานของ CC 1/1 จะเป็นงานก่อสร้างนะครับ จะเห็นว่าระหว่าง พื้นที่ที่ปรับปรุงคุณภาพดินหรือทำ GI เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีตรงกลางอยู่นะฮะที่ถ้าเกิดมองดีๆนะครับจะมีหญ้าขึ้นปกคลุมอยู่ตรงกลางระหว่าง พื้นที่ที่ปรับปรุงคุณภาพดินแล้วเนี่ย ตรง